มีการจับตามองถึงท่าทีของพรรคประชาชนในการโหวตสนับสนุน นายกรัฐมนตรีคนต่อไปว่าจะโหวตสนับสนุนนายอนุทิน จากพรรคภูมิใจไทยหรือนายชัยเกษม จากพรรคเพื่อไทย ถ้าหากว่าผมเป็นคนของพรรคประชาชน หรือว่ามีส่วนกำหนดที่จะ โหวตได้ ผมจะโหวตให้ คุณอนุทินด้วยเหตุผล 5 ข้อคือ 1. คุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้านร่วมมาก่อน อยู่ฝ่ายค้านร่วมกันแม้ว่าสั้นๆก็ตาม แต่โดยมารยาท ก็ต้องโหวตให้ฝ่ายค้านก่อน ในขณะที่อีกฝ่ายเป็นฝ่ายรัฐบาล 2. นายอนุทินให้เกียรติกับพรรคประชาชน หลังจากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้นางสาวแพทองธารตกเก้าอี้ไปแล้ว พรรคภูมิใจไทยทั้งหัวหน้าทั้งเลขามารับข้อเสนอ จากพรรคประชาชน ด้วยตัวเอง 3. พรรคภูมิใจไทยยังไม่เคยตบัดสัตย์ ยังไม่เคยหักหลังยังไม่เคยฉีก MOU แต่ว่าบางพรรคเคยทำกับพรรคประชาชนมาแล้ว พุทธสุภาษิตบอกว่า คนโกหกไม่ทำชั่ว ไม่มี 4. เรื่องความพร้อม คุณอนุทินมีความพร้อมมากกว่าคุณชัยเกษม ตั้งแต่เรื่องสุขภาพความมุ่งมั่นท่าที ในการที่อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี ในขณะที่คุณชัยเกษมยังละล้าละลัง สับสน รอคอยมติพรรค เกิดอาการลังเล 5. ฐานเสียงทางการเมืองต่างกันคนละตลาดกันไม่ต้องแย่งกันระหว่างภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน แต่พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยตลาดเดียวกัน ฐานคะแนนเสียงมาจากกลุ่มเดียวกัน เพราะฉะนั้น ตัดสินใจได้เลยว่าจะโหวตใคร จากเหตุผล 5 ข้อนี้ถ้าผมเป็นพรรคประชาชนผมตัดสินใจโหวตให้ คุณอนุทินเป็นนายก มากกว่าจะโหวตให้คุณชัยเกษมครับ